สวัสดีครับ สวัสดีกับวันพุธนะครับ วันพุธที่เก้า เดือนตุลาสองห้าหกเจ็ด วันนี้วันพุธที่เก้านะครับ เดือนตุลา สองห้าหกเจ็ด ก็พบกัน เช้าๆเหมือนเดิมนะครับ กับ โหน่งพระบ้านบ้านเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็พูดคุยกันเรื่องกลุ่วัดพนมรอกนะครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ที่ท่านได้ไปสร้างรูปหล่อลอยองค์ของท่านบรรจุกรุในกรุวัดพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ แล้วก็ได้แตกกรุนะ เป็นพระกรุนะ เป็นพระกรุ แตกกรุออกมาในวันที่สามพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็จะมีพิมพ์ต่างๆครับก็คือมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C แล้วก็มีพิมพ์ลูกกระเดือกใหญ่นะลูกกระเดือก A นะ ลูกกระเดือก A แล้วก็ลูกกระเดือก B นะครับผมเป็นพิมพ์หายากสองพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ลูกกระเดือกเนี่ยพิมพ์หายากนะครับ พิมพ์กระเดือก อ่าพิมพ์กระเดือก A A ใหญ่เนี่ยแล้วก็พิมพ์กระเดือกฝรั่งเป็นพิมพ์หายากนะครับ แล้วก็จะมีพระปิดตายันจมยันนูนหลวงพ่อคล้ายพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะรวมอยู่บรรจุอยู่ในกรุอยู่ในโอ่ง อยู่ในโอ่งที่อยู่ในใต้โบสถ์นะใต้ใต้โบสถ์กลางกลางโบสถ์เลยกลางโบสถ์ใต้โบสถ์ที่แตกกรุขึ้นมานะนี่ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน องค์นะทางวัดจะจำหน่าย ในวันที่สี่กับวันที่ห้านะให้ญาติโยมเข้ามา ที่มีจิตศรัทธานะนับถือหลวงพ่อลูกศิษย์ลูกหาได้มาบูชาวัตถุมงคลของท่านนะในวันที่สี่กับวันที่ห้านะครับผมพอถึงทุกวันนี้ก็ รวมระยะเวลาก็ ห้าเดือน ห้าเดือนนะครับผมห้าเดือนกับหกวันละห้าเดือนกับหกวันนะเพราะว่าวันนี้วันที่เก้าเนาะห้าเดือนกับหกวันแล้วนะครับนี่ ก็ ค่อยๆดูแลกันนะดูแลกัน ครับก็ทักทายกันได้นะครับ พูดคุยกันได้เกี่ยวกับกรุวัดพนมรอกเนาะเกี่ยวกับพนมรอก พอทางวัดจัดจำหน่ายในวันที่สี่วันที่ห้าเรียบร้อยอ่าหมดออกจากวัดคราวนี้ก็เป็นกลไกของการตลาดนะอยู่ในอ่าว่าใครจะแบ่งปันเท่าไหร่เป็นคนสองคนที่พูดคุยกันนะผมมีคุณแบ่งไหมอ่าผมมีคุณแบ่งไหมอย่างนี้นะครับก็ว่ากันนะครับว่ากันใครจะแบ่งปันเท่าไหร่อ่าก็ตามนั้นนะครับแต่ผมแบ่งปัน สี่พัน บาทนะครับวันนี้คลิปนี้คลิปพิเศษนะครับผมแบ่งปัน สี่พัน บาทเป็นพิมพ์ A ลูกกระเดือกใหญ่กับพิมพ์ B นะฝรั่งลูกกระเดือกนะครับนี่พิมพ์ A ลูกกระเดือกกับพิมพ์ B ลูกกระเดือกนะมีอยู่จำนวนหนึ่งแหละมีจำนวนไปขอแบ่งปันพรรคพวกมานะขอแบ่งปันพรรคพวกมาก็เอามาแบ่งปันเอามาแบ่งปัน นี่ก็ปิดตาม ตามรายการที่ผมจะไล่เลยนะตามรายการที่ผมจะไล่เลยนะครับปิดตามรายการเลยองค์ละ สี่พัน บาทรับประกันพระแท้รับประกันพระแท้ มีบัตรรับรองให้อย่างนี้เห็นไหมครับพิมพ์อ่าพิมพ์ไปเลยนะอย่างเงี้ย อ่าพิมพ์พิมพ์ B หน้าฝรั่งลูกกระเดือกอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับลงวันที่วันที่ให้เรียบร้อย นี่หนึ่งรับประกันพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สองไม่ อ่าไม่แท้รับคืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะวันนี้ผมการันตีให้เลยว่าเป็นพระแท้ถ้าไม่แท้คืนผมได้เลยไม่หักสักบาทนะครับไม่หักสักบาทนะครับไม่ว่าท่านจะเอาไปเช็คอ่าศักยภาพศักยภาพเช็คเช็คอ่ากล้องพันเอ็กอ่าอ่าเช็คอ่า ค่าทองนะยิงเปอร์เซ็นต์ทองอะไรอย่างนี้นะชักน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยช่างจะไปชั่งน้ำหนักอะไรได้หมดนะเอาที่ท่านสบายใจนะผมรับประกันทุกสถานะนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยปิดตามรายการนะปิดตามรายการมีอยู่จำนวนหนึ่งแหละที่จะแบ่งปันวันนี้นี่เลยเป็น ไปแบ่งปันพรรคพวกมานะวันนี้ สี่พัน บาทนะครับองค์ละนี่เลยข้างล่างองค์ละ สี่พัน บาท รายการที่หนึ่ง นี่ นี่เป็นพิมพ์ A ลูกกระเดือกตรงไหน ลูกกระเดือก นะ นี่ ช่องทางการติดต่อผมก่อนนะข้างล่างนะครับผมนี่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับช่องทางการติดต่อ อ่าทักไลน์ก็ได้ เอ เอ ห้าสามเก้าเก้า ห้าสามเก้าเก้า หรือว่าจะไปโทรเบอร์โทรก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด อ่า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม เพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ได้หมดเลยนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะเพิ่มไลน์กันไว้ก่อนนี่เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนกดติดตามกันไว้ก่อนพร้อมพร้อมเมื่อไหร่ก็ทักทายกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยผมไล่ตามรายการเลยนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูจะๆเลยนะครับนี่ องค์ที่หนึ่ง นี่ลูกกระเดือกตรงนี้นะครับลูกกระเดือกนะ นี่เป็นพิมพ์ B นะฝรั่งนะเป็นพิมพ์เอ้ยเป็นพิมพ์ A เป็นพิมพ์ A ใหญ่นะครับนี่เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกพิมพ์พิมพ์อยู่ไงอ่ะพิมพ์นี้เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน ไม่มีรูปอะว่าจะเอารูปให้ดูนะจะเอารูปให้ดู อ่าลืมก๊อปไปตรงรูปอ่าจากเครื่องนู้นมาไว้เครื่องนี้นะ นี่ เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะ นี่ คุณเพิ่มเพื่อนมาด้วยในไลน์ ไม่ได้เอารูปไว้ไม่ได้เอารูปไว้ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะครับผมอ่าเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือก อ่าเป็นพิมพ์หายากเป็นพิมพ์หายากพบเจอน้อยนะ นี่ตอนนี้มีความนิยมสูงมากเลยนะพิมพ์ลูกกระเดือกไม่รู้เป็นอะไรนะผมไลฟ์สดช่องอีกช่องหนึ่งก็ถามหาแต่ลูกกระเดือกทุกคนเลยนะถามหาแต่ลูกกระเดือกทุกคนเลย นี่ รู้สึกว่าจะเล่นของหายากกันนะเล่นของหายากพิมพ์หายากยิ่งหน้าฝรั่งสวยๆนี่หาไม่เจอเลยนะแบ่งปันมีคนสู้ราคาผมเยอะแยะเลยนะสู้ราคามา เจ็ดพัน ก็ได้ แปดพัน ก็ได้น้องหาให้หน่อยไม่มีจริงๆพี่ไม่มีจริงๆนะตอนนี้มีแต่พิมพ์ A ลูกกระเดือกนี่แหละพิมพ์ A ใหญ่ พิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะร่างกายอวบอิ่มเลยเห็นไหมครับอุดมสมบูรณ์นะพิมพ์นี้เขาจะมีเอกลักษณ์ตรงทิ้งที่ปากนะครับ เนี่ยปากเขาจะไม่มีนะพิมพ์นี้แล้วก็จะมีขีดสองขีดตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่คือพี่เอกลักษณ์เขาลูกกระเดือกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์หายากได้รับความนิยมมากเหมือนกันนะพิมพ์นี้นิยมกว่าพิมพ์ A พิมพ์ B อีกเนี่ยพิมพ์นี้นิยมกว่าและหายากด้วยนะครับ นี่ก็ลองแบ่งปันกันดูนะท่านใดที่อ่าชื่นชอบหรือว่าพอมีกำลังศรัทธายังเอื้อมถึงอยู่ก็แบ่งปันเก็บสะสมได้เอาพุทธคุณหลวงพ่อไปใช้ได้นะรับประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับไม่แท้ผมรับคืนมีบัตรรับรองให้ด้วยเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนี่หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกพิมพ์ A พิมพ์ A ใหญ่มีลูกกระเดือกนะครับนี่มีลูกกระเดือกตรงนี้ นี่เลยนะครับอ่ะรายการที่หนึ่งครับ เดี๋ยวปิดไปตามรายการเลยนะอ่ามีกี่องค์ก็ว่ากันไปเนี่ยมี รายการที่สองครับ นี่ เป็นพิมพ์ A ใหญ่มีลูกกระเดือกเห็นไหมครับนี่คราบแคนทรงแคนไซเห็นไหมครับเนี่ย ดูดีมากนะสนิมคงสนิมเขียวผิวพรรณสวยงามนะครับนี่สนิมเขียวก็มีนะครับ มีมีคราบกรุงคราบกรุคราบเดิมๆเป็นธรรมชาตินะ นี่มีลูกกระเดือกนะมีตามีปากมีขีดสองขีดนี่สวยนะถือว่าสวยแล้วนะพิมพ์นี้ได้แค่นี้จริงๆนะครับพี่พิมพ์ได้นี้ได้จริงๆนี่หายากที่จะมีปากติดชัดสวยงามนี่หายากมากนี่พิมพ์นี้เขาจะได้แค่แบบนี้นะครับนี่นี่เลยแต่ร่างกายนี่อวบอิ่มอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับ นี่พิมพ์ A ใหญ่มีลูกกระเดือกนะครับ นี่พิมพ์ A ใหญ่มีลูกกระเดือกเป็นพิมพ์หายากนะครับเป็นพิมพ์หายากอ่ะ รายการที่ สอง สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาททุกรายการนะครับ สี่พัน บาททุกรายการแล้วก็ผมรับประกันแท้ให้ผมรับประกันแท้ให้ นี่เลยนะครับ มารายการที่สามครับ นี่ พิมพ์ A ใหญ่นะพิมพ์ A ใหญ่นี่มีลูกกระเดือกนะครับนี่เลยนะครับนี่ผมซูมมาดูเลยนี่ลูกกระเดือกนะครับนี่ หน้าตาก็ได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้จึงมีขีดสองขีดเป็นเอกลักษณ์นะครับผิวพรรณโลหะเนื้อหา เก่าสวยงามนะครับมีคราบแคนไซต์มีคราบกรุ นี่มีคราบสนิมคงสนิมเขียวเป็นธรรมชาตินะได้ธรรมชาตินะครับได้ธรรมชาติ นี่ได้ธรรมชาติและได้พิมพ์หายากนะเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับนี่ นี่เลยสวยงามนะครับ นี่ รายการที่สามครับ นี่ ปิดตามรายการนะครับตรงปกทุกขั้นนะครับปิดตามรายการนี่รายการละ สี่พัน บาทนะ สี่พัน บาทนะครับผมนี่เลย เบอร์โทรช่องทางการติดต่อผมมาข้างล่างข้างล่างดูอีกทีหนึ่ง นี่เลยนะครับนี่เลย นี่ข้างล่างเลยนะครับ นี่บัตรรับประกันเอามาตรงนี้ นี่เลยองค์ละ สี่พัน นะครับ สี่พัน บาทนี่หายากนะเป็นพิมพ์หายากนะครับรีบคว้านะผมบอกเลยว่าแรงมากตัวนี้แรงมากนะครับได้รับความนิยมมาก นี่ได้รับความนิยมมาก นี่เลยนะครับ อ่ะลูกกระเดือกตรงไหนตรงนี้ นี่ได้สวยได้เดิมนะครับได้ธรรมชาติด้วยนะครับเห็นไหมครับผิวพรรณเนื้อหาโลหะเห็นไหมครับมีคราบแคนไซต์คราบกรุได้ธรรมชาติสุดๆนี่เลยนะครับ มีสนงกรุงสนิมเขียวเห็นไหมครับนี่มีลูกกระเดือกนะจมูกเป็นอย่างนี้แหละนี่มีขีดสองขีดที่ปากเห็นไหมครับ นี่ได้ธรรมชาติสุดๆนะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับนี่ นี่ ชัดเจนนะครับสวยงามราคานี้หายากนะพิมพ์หายากลอง search ลองศึกษาลองดูก่อนได้นะครับนี่ผมแบ่งปัน สี่พัน บาทนี่ราคาเบาเอื้อมถึงนะครับราคาเบาเอื้อมถึงนะครับนี่และรับประกันแท้ให้ด้วยนะครับผมรับประกันแท้ให้ด้วย นี่สวยงามได้ธรรมชาตินะได้ธรรมชาติได้ผิวพรรณได้ความเดิมๆได้คราบกรุคราบดินนะครับคราบแคนไซต์ นี่เลยนะครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการนะครับหมดแล้วหมดเลยนะมีแค่นี้จริงๆนะครับพี่ขนาดหน้าฝรั่งสวยๆยังหาไม่ได้เลย หน้าฝรั่งสวยๆเนี่ยมีคนสั่งผมสู้ผมถึง แปดพัน เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยได้หมดเลยนะไม่มีให้นะพี่ตอนนั้นผมแบ่งปันหนึ่งแถมหนึ่งอะสวยๆอย่างนั้นเลยผมยังเสียดายอยู่เลย <laughs> เพราะฉะนั้น รีบคว้านะช่วงกำลังที่ราคาเบาๆเอื้อมถึงในพิมพ์หายากนี่รีบคว้ารีบคว้า มา รายการที่สี่ อ๋อรายการที่สี่ไปแล้ว รายการที่ห้า นี่เลยนะครับนี่ อันนี้ผมยังไม่ได้ปัดนะมีคราบดินคราบอะไรอยู่ที่จริงชัดเจนนะครับนี่ชัดเจน นี่เลยนะครับสวยงาม นี่เป็นพิมพ์ลูกกระเดือกนะ เป็นพิมพ์ลูกกระเดือก นี่เลยนะครับ ผมปัดหน้าให้ดู นี่แปรงปัดเลย นี่ชัดเจนนะเห็นนะครับเห็นไหมมีปากเห็นไหมขีด นี่ขนาดปัดยังไม่จะออกเลยนะครับนี่ชัดเจนนะมีลูกกระเดือกตรงนี้สวยงามนะครับ นี่ สวยงามเป็นพิมพ์หายากนะเป็นพิมพ์หายาก นี่เป็นพิมพ์ A หายากเป็นพิมพ์ลูกกระเดือก นี่ผิวพรรณโลหะคราบเดิมคราบกรุคราบธรรมชาติแคนไซต์นะครับคราบดินคราบกรุ สวยงามครับสวยงามนะครับนี่เลย รายการที่ห้านี่เลยนะครับรายการที่ห้าพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกพิมพ์หายากนะ พิมพ์หายากรีบคว้าเลยนะราคานี้ผมบอกเลยเลยว่ามีแค่นี้ด้วยนะไม่มีอีกแล้วนะผมบอกเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่นี้จริงๆมีแค่นี้จริงๆนะครับ มีแค่นี้จริงๆหาอีกก็ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับ <laughs> ใครไม่มีรีบคว้านะครับ รายการที่ห้ารายการที่หกครับ นี่ ผมซูมให้ดูเลยผมซูมให้ดูเลยนี่เลยนะครับหน้าตาปากจมูกเห็นไหมครับ ชัดเจนนะ เดี๋ยวปัดให้ก่อนปัดให้จะๆเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่เขาได้แค่นี้จริงๆนะได้จริงๆนะพิมพ์นี้นะครับมีร่องแก้มมีแก้มีขีดสองขีดเห็นไหมครับ มีตามีปากมีจมูกมีลูกกระเดือกนะลูกกระเดือกตรงนี้นะครับ นี่ เขานี่เดี๋ยวผมขีดให้ดู ชัดเจน นี่ก็ลองดูนะหายากแล้วเป็นพิมพ์หายากนะครับเป็นพิมพ์หายากเนื้อหาโลหะได้นะ คราบแคนโซยแคนไซเห็นไหมครับนี่สนิมคงสนิมเขียว กลุ่มสวยงามนะครับนี่ได้นะครับอย่างนี้นี่เป็นพิมพ์หายากนะเป็นพิมพ์ลูกกระเดือกพิมพ์หายาก นี่เลย เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับนี่เลยอ่ะรายการที่ห้าที่หกครับรายการที่หก สี่พันบาทนะพิมพ์หายากสุดๆนะตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่ไม่มีอีกแล้วนะผมก็มีอันนี้ก็คือแบ่งปันกับเพื่อนมาเพื่อนก็ไม่มีหมดแล้วทุกคนเลยนะทุกคนหมดแล้วนะครับ นี่พระหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วบอกเลยว่าพระหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการพิมพ์หายากนะสะสมได้เลยนะพิมพ์ลูกกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับร่างกายอวบอิ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ มา มารายการที่หกแล้วรายการที่เจ็ดครับ นี่เห็นไหมครับชัดเจนนะครับผิวพรรณเนื้อหาโลหะได้เลยนะครับสนิมเขียวแคนทรงแคนไซคราบดินคราบกรุ เอาแปรงปัดเอานะอยากได้ชัดๆเอาแปรงปัดเอานะครับนี่ ชัดเจนแน่นอนชัดเจนแน่นอนครับนี่เลย นี่สวยงามนะครับ นี่ แคนทรงแคนไซเห็นไหมครับ สวยงาม นี่เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะทุกรายการผมรับประกันพระแท้นะครับดูเนื้อหานะครับเก่าสวยงามนะครับแคนไซคราบดินคราบกรุสนิมคุงสนิมเขียวนี่ลูกกระเดือกพิมพ์หายาก รายการที่หกรายการที่เจ็ดครับ รายการที่แปดครับ นี่โอ้โหยังไม่ได้ปัดเลยนะครับเนี่ยดูดิยังคราบดินคราบกรุคราบสนิมคราบแคนทรงแคนไซเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับยังไม่ได้ปัดเลย นี่เดี๋ยวไปปัดเอานะครับไปปัดรับรองชัดเจนลูกกระเดือกนะครับนี่ลูกกระเดือก นี่สวยงามนะครับ รายการที่แปดครับ นี่ รายการที่เก้าครับ เห็นไหมครับได้ความเดิมๆได้ผิวพรรณธรรมชาตินะครับนี่เป็นพิมพ์ลูกกระเดือกเอาแปรงปัดเอานะใครอยากได้ให้คมให้ชัดเอาไปปัดเอานะครับผมไม่ได้ปัดให้ก็แล้วกันนี่เลยนะครับอ่ะ อย่างนี้เลยเอาธรรมชาติเลย นี่แบ่งปันกันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะเดิมๆสุดๆนี่ผิวพรรณโลหะสนิมเขียวแคนทรงแคนไซต์ นี่เลยนะครับสวยงาม นี่ รายการที่เก้านี่เลยนะครับ นี่ รายการที่สิบ นี่เลยนะครับ นี่อันนี้เนื้อออกสูตรมะขามเปียกนะแต่เนื้อหาแห้งเนื้อหาเก่า นี่คราบแคนไซต์คราบกรุ นี่เลยนะครับ เดิมๆธรรมชาติเลยนะเห็นไหมครับนี่ พระกรุนะครับพระกรุตรงมีอย่างนี้ตรงมีคราบตรงมีความเก่า ตามซอกนะครับนี่อ่ะ รายการที่ สิบ นี่หมดครับวันนี้มีสิบรายการนะแบ่งปันกันในราคา สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาท สิบรายการนะครับนี่ปิดก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับทุกรายการผมรับประกันพระแท้ทุกรายการผมรับประกันพระแท้นะ นี่ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับข้างล่างนี่เลยนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อ นี่เลย นี่ สิบรายการ มีบัตรรับรองพระแท้ให้สบายใจนะครับนี่สบายใจระหว่างท่านกับผมนะใช้แทนใจกันได้เลยนี่เลยนะครับรับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แท้ผมรับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยนะครับผมมีบัตรให้ด้วย นี่วันนี้ฝากไว้สิบรายการนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับพี่เป็นพิมพ์หายากเป็นพิมพ์หายากนะพบเจอน้อยนะเป็นพิมพ์ A ลูกกระเดือกนะให้รีบคว้านะพี่ราคานี้ราคานี้ให้รีบคว้านะครับนี่ราคานี้ให้รีบคว้านะครับนี่ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ